สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ในช่วงเดือนเมษายน 2563 ชาวลัคนาราศีมังกรก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะ เรามาดูในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนนี้ได้ไพ่ตัวตนคือไพ่ The Fool นะคะ หลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ ในเรื่องของการงานอาจจะตัดสินใจไปเริ่มต้นงานใหม่นะคะ มีเกณฑ์สูง หรือคนที่ทำงานอยู่อะค่ะ The Fool หมายถึงอยากจะทำตัวให้ สบายใจนะคะ ไม่กังวลไม่เครียดนะคะ ในเรื่องของงาน เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเจอกับสภาวะปัญหาในเรื่องของคนนะคะ การทะเลาะขัดแย้งความไม่เข้าใจนะคะ ในองค์กรเนี่ยเกิดปัญหาการทะเลาะความวุ่นวายในองค์กร แล้วก็ไพ่เดวิลเนี่ยให้ระมัดระวังการถูกโกงถูกหักหลังด้วยนะคะ จากเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือ partner หุ้นส่วน The Lover เนี่ยค่ะ คุณอาจจะมีหุ้นส่วนนะคะ ให้ระวังนะคะ ความไม่ซื่อสัตย์ต่อกันอะ The Devil อาจจะทำอะไรลับหลังคุณได้นะคะ ไพ่เรื่องงานเนี่ย Page of Wands นะคะ มีเกณฑ์ที่หลายๆท่านจะเริ่มต้นงานใหม่ หรือหลายๆคนมีโอกาสได้ไปเรียนรู้พัฒนาความรู้ความก้าวหน้าในเรื่องของงาน ตัวเองมากขึ้นนะคะ แต่พลังงานนะคะ 4ดาบเนี่ยมันก็ยัง ค่อนข้างที่จะรุนแรงสถานการณ์มันหยุดนิ่งนะคะ เรื่องงานของคุณที่มันเคยพัฒนาที่มันเคยเติบโตต่อยอดไปได้ด้วยดีเนี่ย8คทานะคะ ในอดีตที่มันกำลังเจริญรุ่งเรืองไพ่ The Sun The Empress นะคะ The Empress เนี่ยผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีอำนาจบริหารจัดการนะคะ ดูแลกิจการของตัวเองได้เป็นอย่างดี ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเสื้อผ้าอาภรณ์ของสวยๆงามๆของผู้หญิงอะค่ะ ที่มัน เป็นสิ่งที่ สวยงามนะคะสำหรับผู้หญิงจะ โอเคนะคะ แต่ได้ผลตอบแทนค่อนข้างดีนะคะในช่วงนี้ แต่ว่าสี่ดาบเนี่ยบอกว่า มันค่อนข้างที่จะนิ่งอะตอนนี้เดือนนี้ค่อนข้างที่จะหยุดนิ่งนะคะ จากที่มันเคยดีๆอยู่เนี่ยสถานการณ์ต่างๆ เหมือนจะต้องพักอะคุณจะต้องพักรักษาตัวอยู่นะคะ อาจจะด้วยสถานการณ์ตอนนี้ด้วยที่เกิดโรคระบาดเนี่ยทำอะไรได้ค่อนข้างที่จะยากนะคะไพ่สเต็งมาบอกว่าขอให้คุณอดทนค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรอดทนนะคะ แล้วใช้ความมีไหวพริบความมีสติปัญญานะคะค่อยๆต่อสู้กับปัญหา สิงโตตัวนี้ก็เหมือนกับอุปสรรคปัญหาที่เข้ามานะคะ ในเรื่องงานของคุณ เรามาดูไพ่สรุปนะคะสำหรับเรื่องงานของชาวมังกร ราชินีถือดาบค่ะ ค่อนข้างที่จะต้อง ใช้อำนาจในการตัดสินใจนะคะ ต้องมีสติในการตัดสินใจ แต่ให้ระมัดระวังนะคะ การใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาด้วยนะคะ ในช่วงนี้ The Hangman กับสี่ดาบเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะ สถานการณ์ต่างๆ มันค่อนข้างที่จะหยุดนิ่งนะคะ มันค่อนข้างที่จะชะลอตัว อย่างที่บอกจากที่มันเคยขยับขยายไปได้อย่างรวดเร็วตอนนี้คุณรู้สึกว่า มันหยุดนิ่งนะคะ มันไปต่อได้ยาก แต่ มันก็มีข้อดีนะคะสำหรับการหยุดนิ่งในครั้งนี้ คุณก็มีเวลาในการคิดอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ มองในทิศทางที่ดีนะคะ ต่อมามาดูไพ่ The Sun The Sun บอกเลยว่า โอกาสในเรื่องของการงานมาแล้ว ใครที่อยากจะเริ่มต้นงานใหม่ก็มีโอกาสได้รับข่าวดีได้รับ โอกาสนั้นนะคะ หรือใครที่มีปัญหาในเรื่องของการงานสถานการณ์ต่างๆ มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินของชาวลัคนาราศีมังกร ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่10เหรียญหลายๆท่านนะคะ อาจจะรอคอยการซื้อบ้านซื้อรถหรืออสังหาริมทรัพย์ หรือขายบ้านขายรถก็ได้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ หรือใครที่อยากจะกู้ยืมเงินนะคะ The Devil มาพร้อมกับ4เหรียญ คุณก็มีโอกาสที่จะรับเงินก้อนนะคะ เข้ามา6เหรียญค่ะ ใครที่มีปัญหาติดขัดมากๆนะคะ ก็มีเกณฑ์ผู้ใหญ่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการเงิน หรือคุณอาจจะไปขอความช่วยเหลือใครคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือค่ะ หรืออีกเกณฑ์หนึ่งนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาขอยืมหยิบยืมเงินจากคุณนะคะ ต้องระวังให้มากๆ 5 คทาพร้อมกับ The Devil เนี่ยค่ะ การให้ยืมไปแล้วโอกาสที่จะได้คืนค่อนข้างที่จะยากนะคะ มาดูอีกใบหนึ่งในเรื่องของการเงินค่ะ ไพ่ The Moon นะคะ เนี่ย ความกังวลใจหลายๆท่านกำลังวิตกกังวลมากๆเลยในเรื่องของการเงินนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่าการที่จะให้ใครยืมเงินนะคะ ก็ดูให้ดีๆนะคะ มันไม่ชัดเจน ไพ่ The Devil มาพร้อม The Moon เนี่ย โอกาสที่คุณจะถูกโกงถูกหักหลังค่อนข้างสูงนะคะ ในเรื่องของเงิน ต่อมามาดูในเรื่องความรักค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะไพ่ตัวตนของคุณได้ไพ่ The Fool นะคะ ในช่วงเดือนนี้ หลายๆคนน่ะรู้สึกว่ามีความสุขกับการอยู่ตัวเองมากกว่านะคะ The Fool ไม่ยึดติด ไม่อยากจะยึดติดอะไรแล้ว อยากจะ มันยังไม่มีจุดยืนนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ย ที่ มันหยุดนิ่งมาแล้วสักพักหนึ่งนะคะ ทำให้คุณค่อนข้างที่จะปลงๆนะคะ ปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นเนี่ย ปัญหาการทะเลาะขัดแย้งความไม่เข้าใจกัน 5 คทานะคะ มาพร้อมกับไพ่ Devil และ The Lover เนี่ยอาจจะทะเลาะกันในเรื่องของ มือที่3ก็เป็นไปได้นะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีช้อยเข้ามาให้คุณเลือก แล้วคุณก็ยังเลือกไม่ได้ทำให้คุณกลายเป็นขัดแย้งในตัวเองนะคะว้าวุ่นใจนะคะเป็น The Fool คนนี้ที่ยังไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะเรามาดูไพ่สรุปนะคะในเรื่องความรัก ของคนมีคู่ไพ่ใบแรกไพ่3ถ้วยค่ะ7ดาบนะคะ และ เด็กถือถ้วยค่ะอย่างที่บอกว่าอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์อาจจะเป็นตัวคุณเองหรืออาจจะเป็นตัวคู่ของคุณนะคะที่กำลังแอบมีมือที่3เข้ามานะคะ มีความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ของคุณเด็กถือถ้วยนะคะ ก็ ต้องพยายามประคับประคองให้ดีๆนะคะในเรื่องของความรักต้องคอยเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่นะคะ สิ่งต่างๆที่มันเป็นปัญหาถ้าคุณหันมาดูแลหันมาใส่ใจนะคะสถานการณ์มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น The Empress มาบอกว่าการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็การใช้ความอดทนใช้ความอ่อนโยนเข้าสู้กับปัญหา Strength เนี่ยคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาเอาไว้ได้ นะคะต่อมามาดูไพ่แนะนำในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมังกรสำหรับคนมีคู่นะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกนะคะผู้ชายคนนี้เขามอบความรักให้กับผู้หญิงคนนี้ให้ของขวัญบอกรักนะคะดูผู้หญิงคนนี้รู้สึกดีมากนะคะความรักความผูกพันที่มีต่อกันสถานการณ์นะคะที่อยู่ด้วยกันมันค่อนข้างที่จะมีความสุขความอบอุ่นนะคะ เดือนนี้ไพ่แนะนำว่าให้คุณดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้ดีๆนะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องมือที่3เข้ามามันก็จะเป็นความที่ ความผูกพันแล้วก็ความมั่นคงความรู้สึกดีที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ นะคะสำหรับคนโสดค่ะเรามาดูไพ่สำหรับคนโสดนะคะ The Fool เนี่ยหลายๆคนยังไม่อยากจะไปยึดติดกับใคร ยังรักในความ อิสระของตัวเองอะค่ะ คุณยังเลือกไม่ได้เลย5คทาเนี่ยยังไม่รู้จะเลือกใคร The Lover มีคนเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะ บางคนนะคะถึงกับเลือกไม่ถูกเพราะว่า Lover มาพร้อม Devil เนี่ย คนเข้ามาหลายคนหรือคนคนนี้เป็นคนที่คุณถูกใจมากนะคะ คนที่คุณรู้สึกดีมากแต่ว่าคุณยังรู้สึกว่าคุณยังเริ่มต้นกับเขาไม่ได้ The Fool เนี่ยเพราะว่าคนที่เข้ามาคนนี้เขาอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะในเรื่องความสัมพันธ์เขาอาจจะยังมีใคร ในความสัมพันธ์อยู่นะคะเช็คให้ดีๆด้วยมาดูไพ่สรุปสำหรับคนโสดค่ะคนโสดนะคะไพ่7เหรียญเนี่ย คุณก็กำลังมองเขาอยู่คุณก็กำลังจะพิจารณาอยู่นะคะสำหรับคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ ไพ่ อัศวินถือดาบนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุลมค่ะ ราศี มิถุน ตุล กุมนะคะ ที่เข้ามานะคะ เข้ามาอย่างรวดเร็วด้วยการเข้ามาของเขาคนนี้นะคะ Wheel of Fortune หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆ คนที่เคยพูดคุยกัน หรือคนที่เคยห่างหายคุณไปนะคะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ค่ะสำหรับคนโสดนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ทุกท่านที่พบเจอปัญหาก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยดีนะคะ ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ